มีกลิ่นปากตอนเช้าทำไงดีอะ
งั้นเราไปหาผู้เชี่ยวชาญกันไหม
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ ปัญหากลิ่นปากเนี่ยมาจากได้หลายสาเหตุมากเลยนะครับ แต่ว่าแบคทีเรียเนี่ยก็เป็นสาเหตุหนึ่ง เราต้องมาดูว่าฟันของเราเนี่ยมีรอยผุหรือว่ามีเหงือกอักเสบหรือเปล่า ถ้าเผื่อในคนที่มีรอยผุหรือเหงือกอักเสบเนี่ยมันก็จะมีช่องหรือมีร่องต่างๆที่ทำให้พวกเศษอาหารเนี่ยเข้าไปอยู่ได้ ช่วงเวลาที่เรานอนเนี่ยนะครับเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมีการหมุนเวียนของน้ำลายครับ มันจะไม่เหมือนกับตอนกลางวัน แต่ตอนนอนเนี่ยพอไม่มีการหมุนเวียนของน้ำลายแล้วเนี่ยแถมพวกเนื้อเยื่อเหงือกแล้วก็เนื้อเยื่อบุผิวในช่องปากเนี่ยจะมีการผลัดเซลล์แบคทีเรียเนี่ยจะเอาพวกเซลล์ต่างๆที่เป็นเซลล์ที่ตายแล้วเหล่านี้นะครับมาย่อยสลายเป็นอาหาร แล้วก็จะทำให้เกิดกลิ่นปากในตอนเช้าได้ครับ
แล้วอย่างนี้คุณหมอมีวิธีดูแลป้องกันยังไงบ้างอะคะ
ก็คือง่ายๆเลยนะครับไปตรวจเช็คฟันทุกๆ6เดือน นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องแปรงฟันให้ถูกวิธีนะครับด้วยยาสีฟันที่ช่วยดูแลช่องปากมีฟลูออไรด์นะครับแล้วก็ช่วยลดการสะสมของคราบแบคทีเรียครับ
แล้วสำหรับก่อนนอนล่ะครับ
ถ้าเน้นไปที่ก่อนนอนนะครับก็อยากจะให้มั่นใจว่าการแปรงฟันเนี่ยเป็นอย่างสุดท้ายที่เราจะทำก่อนนอนจริงๆแล้วก็การแปรงฟันเนี่ยนะครับก็ต้องมั่นใจว่าเราแปรงฟันได้ถูกวิธีนะครับด้วยยาสีฟันที่ช่วยดูแลช่องปากแล้วก็ลดการสะสมของแบคทีเรียครับ
ขอแนะนำ DENTISTE ยาสีฟันสำหรับก่อนนอนที่มีส่วนผสมของ Natural Extract สารไซลินทอล และวิตามินซี ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียขณะนอนหลับ และดูแลสุขภาพช่องปากได้ยาวนานตลอดทั้งคืน
ฝันเห็นอะไรอะ
อยากรู้เหรอ ก็ฝันเห็นตัวเองไง
ป้า
DENTISTE ยาสีฟันก่อนนอน เพื่อลมหายใจสะอาด สดชื่นทุกเช้า